ครับตอนนี้ก็ทำสถิติเนาะเรื่องรถ ดีแม็ก ป้ายแดงที่มาตั้งศูนย์นะครับ ตอนนี้ก็ เอฟ ซี ก็บอกตอนเยอะว่ารถมีปัญหาเรื่องกินยางนะครับ มันกินยางเพราะว่ามุมล้อไม่ได้ camber ไม่ได้ครับ สถิติตั้งเสิร์ตตั้งศูนย์รถป้ายแดงไปกี่คันแล้ว เดินเคยนับไหม
ไม่ถ้วนครับไม่ถ้วน
นับไม่ตัวนี้คือว่ามันเยอะเกิน
มากเลยเป็นร้อยเลย
เยอะมากเลย
หลักร้อยแหละ
เป็นร้อยคันแล้วเนี่ย
เป็นร้อยครับ
ตั้งทุกวันอ่ะ เนี่ยตั้งทุกวันเนี่ย นะครับ
นิยม
รถคันนี้เสียศูนย์ประมาณ อ่า มันก็เยอะอยู่นะแต่ก็พูดไม่ได้ นะครับแต่แก้ไปก็หายครับ ช่างเอาเอาตัวเลขเอาตัวเลขนี้ได้สักห้าสิบพอแล้ว ทำข้างเดียวพอมันเริ่มกินซ้ายอยู่ อ่าถ้าทำนี้ห้าสิบหรือห้าสิบหกได้เลยสวย นะครับล็อกได้เลยผ่านนะครับ แล้วก็มาส่วนคันนี้ครับคันนี้ คันนี้รถตัวสูงเป็นรถรุ่นปราบเซียนพี่น้อง รุ่นปราบเซียนนะครับอันนี้คือจับกล้องเสร็จแล้ว แล้วก็มาดูตัวเลขแล้วนะครับ เป็นตัวเลข standard เห็นว่าตั้งมาสองสามครั้งแต่ก็ตั้งอยู่ใน standard ถ้าตั้งศูนย์ standard มันจะไม่หายกินยาง ต้องตั้งแบบพิเศษ ตั้งแบบไม่ไม่ก็เรียกว่า ตั้งให้ช่างเรียนตั้งให้ดูอะ ตั้งแบบ ไม่ธรรมดา นะถ้าตั้งธรรมดาแล้วมันกินยาง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม เราต้องตั้งแบบพิเศษนี่นี่นี่คาถาในการตั้งแก้กินยางเราเนี่ยอยู่นี่ นี่เห็นไหมเนี่ยทำไปแล้วเนี่ย อ่าถ้าเกิดว่าเราแก้เรื่องกินยางเราต้องทำแบบนี้ อ่าเราจะรู้เลยว่าเราจะหาค่าก่อนว่ารถป้ายแดงออกมาวันแรกเลย มาจับกล้องปุ๊บเราก็จดค่ามันไว้ จากนั้นเราก็มาทำตัวเลขใหม่หาค่า ให้มันใหม่ แล้วก็ปรับตั้งให้มัน โอเคที่สุดอ่าแค่นี้เองครับ บอกเลยว่ารถป้ายแดงนะครับไม่ต้องห่วงมาเลยครับอันนี้รถป้ายแดงเข้ามาไกลนะมาตั้งศูนย์เนี่ย เออของเรามาจากไหนนะลืมแล้ว
เชียงใหม่ครับ
มาจากเชียงใหม่โอ้ผมนึกว่าเขามาไกลแล้วนี่ไกลกว่าอีก
จากเชียงใหม่
นี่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 ตรงนี้นะเราจะขีดชักไว้นะพอตั้งเสร็จจะขีดไว้ตรงนี้
อ๋อ
ตำแหน่งนี้นี่ตำแหน่งนี้
แป้นแป้นรองเลยใช่ไหม
อ่าเราจะขีดไว้ให้เดี๋ยวให้ช่างดินตั้งเสร็จก่อน ว่าเขาตั้งเสร็จแล้วเขาตอนนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขีดนะ ให้ตั้งเสร็จก่อนแล้วก็ขีดไว้ให้มันดีๆอ่าทีนี้ วิ่งลุยน้ำลุยฝนไอ้ที่เราขีดไว้มันก็ไม่หาย
ไม่ไม่เคลื่อนย้าย
ไม่เคลื่อนย้ายแน่นอนครับบอกเลยว่าใครที่จะมาตั้งศูนย์มาเลยครับที่ร้านจันทร์เซอร์วิสนะครับนี่สองเครื่องเลยครับพร้อมกันเลย นะครับเป็นรถ All New สองพันยี่สิบสองนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับรถกินยางครับส่วนใหญ่ครับก็มาตั้งศูนย์ที่นี่จบนะ